เอาภาพแรกก่อนคุณเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหมเนี่ยที่ผมวงกลมในขาวๆเนี่ย ใครเห็นอะไรบ้างบอกด้วยพิมพ์บอกได้นะครับ คุณกัลยา คุณชัยคุณสยามเห็นไหม น้องยูริเห็นอะไรไหม
เห็นค่ะ เห็นในวงเนี่ย ด้านขวาเป็นหัวกะโหลกมีปากมีตาเนี่ยค่ะ
เอามองเป็นหัวกะโหลกผมมองเป็นหน้าคน ด้านขวา มีดวงตามีจมูกมีปากมีหู
เนี่ยก็แถบ
ใช่
เนี่ยแถบติดคุณต่ายเนี่ย เห็นเป็นดวงตาเป็นหน้าเนี่ย
แถบ
ตรงเนี้ย เป็นหน้าเป็นตาเนี่ย
อ๋อใช่แถบติดคุณตายนั่นก็
อยู่ข้างคุณต่ายเลยเนี่ย
ไม่แต่ถ้าเกิด
เป็นอีกหน้าหนึ่ง ในนี้มีสองหน้ามีสองหน้า
ใช่ แถบคุณต่ายเนี่ย
ผมเหมือน
คุณชัยเห็นอะไรครับ
ตรง ติดคุณต่ายเนี่ย
น้องสยามเปิดไมค์ขึ้นมาคุยได้
ผมเห็นเหมือนกับว่าถ้าผมกลับหัว
เห็นชัดมากเลยค่ะ
ถ้าผมกลับ ไม่ถ้าผมกลับหัวไงพี่กลับหัวโทรศัพท์อะจะเห็น
ใช่ชัดเจนเลยเนี่ย เป็นตาเป็นปาก
เป็นตัวคนพี่เห็นตัว
โอ้โห
เป็นจมูก
คนอ่ะ คนเหมือนกับคนสมัย
ติดคุณต่ายเนี่ย
โรมันคนโบราณอ่ะใส่ชุดโบราณอ่ะ
มองกลับหัวด้วยเหรอครับ
ใช่ไหมคุณต่ายเห็นชัดเหมือนกันใช่ไหม
อืม ตาโบเห็นชัด
ใช่ตาโบปากกว้าง
อืม มีหลายภาพ <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวเปิดภาพต่อไป
ทั้งหน้ากลมหน้ายาว มีหลายไซส์ <chuckles>
ดูภาพต่อไปนะ
มันเหมือนพวกนักรบอ่ะพี่นักรบมันพวกเนี้ยใส่ชุดอย่างนั้นอะ ที่ผมเห็นนะแล้วกลับหัว
ผมยังไม่เฉลยกัน อ่ะภาพเนี้ยคุณเห็นอะไรไหมเนี่ยภาพเนี้ยเห็นอะไรไหม เดี๋ยวผมย่อลงนิดนึง เห็นอะไรไหม เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟัง
เห็นข้างบนค่ะ ข้างบนกลางเนี่ยตรงขอบมุมรูปนี่
ว่าตรงนี้ก็มีข้างคุณต่ายเนี่ยขนลุกเนี่ยก็หน้าหนึ่งหันหน้าไปทางคุณต่ายเลยเนี่ย
หนูเห็นมนุษย์
เป็นหัวคน
ใช่ใช่
หมาป่า
หันหน้าเป็นจมูกมีตาเลยเนี่ยมีคอด้วย
เดี๋ยว
กะโหลกลอยเต็มเลย
น้องยูริ
เนี่ยรอย
เห็นอะไร
มนุษย์หมาป่าค่ะ
มีแขนมีมือด้วยเห็นไหมมีหัว
เห็นค่ะ มีหัว
อืม
มีหัว แต่ว่าเหมือนแบบ
อืม
เหมือนมีคิ้วติดกันอย่างเงี้ย มีแขน มีมือ มี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีขนตาด้วย มีตา
อันนี้เห็นไหมเห็นที่ผมวงกลมสีขาวไหม
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้ผมมองไปใหม่อ่ะผมเห็นอีกตั้งหลายหน้าเนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิด ลงไลฟ์เดี๋ยวภาพนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดูใหม่ บนไอเนี่ยบนเสาอ่ะ เลยดวงจันทร์ขึ้นมาหน่อยอ่ะก็เป็นหน้าด้านซ้ายคนเห็นไหม ใต้ตัวอักษรที่เขียนว่าเคล็ดลับอะไรต่ออะไรอ่ะ
เห็นเห็นค่ะ
นั่นหนึ่งหัวแล้วนะ แล้วก็ลงมาใต้หัวนั้นก็เป็นอีกหัวหนึ่ง
เห็นเห็นค่ะ หน้าหัวหนึ่งแล้วก็ ตาโบโบอ่ะข้างเสาอะ
ลงมาก็อีกหัวหนึ่งเต็มเลยเห็นเต็มเลย
อืม
มันเป็นความบังเอิญแห่งศิลปะไหมใ
เยอะมากเลย
เนี่ยข้างเสาเนี่ยตาโบเขาชัดเจน
ครมีเซนส์คิดว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าจะเป็นผีที่มาระหว่างการทำขัดมันครับผมเป็นคนปาปูนอย่างเงี้ย
ใช่ ศิลปะแบบนี้
<laughs> แล้วเอาช่างหมุนตรงนี้หน่อยหมุนตรงนี้หน่อยแล้วผมก็เป็นคนช่วยฉาบด้วยแบบผมจะปาดมาเนี่ยฝีมือผมด้วยเนี่ย ให้มันเยอะมาทางนี้หน่อยให้มันกระจายมาตรงนี้หน่อย
ไม่พี่ถ้าสมมติถ้าเรามองทางวิทยาศาสตร์ก็จะมองว่ามันเป็นศิลปะนะพี่
ศิลปะใช่ศิลปะ
ถ้าทางวิทยาศาสตร์ทาง ใช่ครับถ้าทางวิทยาศาสตร์จะมองว่าศิลปะมากกว่าทาง
ต้อง
ศิลศาสตร์
ต้องลอง ต้องลองถ่ายหลายๆช่วงเวลาครับพี่จะได้รู้มาเปรียบเทียบกันดู
อ๋อไม่ต้องหลายช่วงเวลามันเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่ะดูภาพนี้ภาพนี้เห็นอะไรไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม
ถ้าดูภาพนี้กลัวมากค่ะเห็นทั้งฟันเห็นทั้งจมูกเลย
อืม เห็นกี่หัว
<chuckles>
ก็ ถ้าเป็นเห็นนะ
เยอะอยู่
เนี่ยหัวเดียวค่ะ
หนึ่ง
แต่ว่าลูกใหญ่มาก
แต่ผมมองเนี่ยเป็นรูปเล็กๆเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยตอนนี้เห็นเพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม
ใช่แต่
เพียบเลยเ
หัวเล็กๆ
ถ้าสอง
พี
เต็มเลย
ยังไม่เห็นแต่จะเห็นโดยรวมว่า
ยบเลยนะ ยังกับอยู่ในขุมนรกแล้วก็เป็นหัวพุ่งขึ้นมาอะไรต่ออะไรเต็มเลยนะ
ลูกใหญ่
เยอะอยู่ค่ะ
ทั้งแผงเลยแหละ
ด้านขวาเนี่ยด้านขวาเป็นหน้าเป็นจมูกเป็นตาด้านขวา
ประมูลครับเปิดประมูลนะครับใครจะซื้อกำแพงบ้านผมเปิดประมูลครับผมเริ่มจากเท่าไหร่ดี
พูดแล้วขนลุก <laughs> ไม่ค่ะ
<laughs> ให้ฟรีก็ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เยอะเลยค่ะ เยอะมาก
มีหลายหน้าเลย <laughs> ยิ่งมองยิ่งเห็น
เออ เยอะจริง
ไม่ประมูลหรอกค่ะ
ๆฟรีก็ไม่เอาฟรีก็ค่ะ
เห็นไหมเห็นที่ผมวงกลมให้ดูไหม อันนี้
ติดวงต่างหากอะข้างขวามือเนี่ย
ไอ ใต้รูปก็มีเห็นไหมใต้รูปก็เป็นตาเป็นปากเป็นอะไรไหมใต้รูปมุมขวาเห็นไหม
อืม
อ่า
ด้านซ้ายก็
ตรงเนี้ย
อาจารย์
มีอีกนะ
ตรงขวามือเนี่ย
บ้านพี่นี่บ้านพี่นี่
อ่ะ
บ้านพี่นี่
ด้าน
บ้านพี่นี่ติด
ข้างบนขวามือนอกวงอะติดวงนั่นก็อีกหัวหนึ่งอะ
บ้าน
เต็มเลยเท่าที่มองเนี่ยเป็นหน้าคนเต็มเลย
ศูนย์รวม ใช่เยอะจริงๆศูนย์รวมผีเลยอยู่ที่เนี่ยสุสานเลยเอาอะ
อะไรครับคุณชัยจะบอกว่าแล้วบ้านพี่ทำไมนะครับ
บ้าน บ้านพี่อยู่เมื่อก่อนที่พี่ซื้อเนี่ย พี่ไปอยู่ใกล้ๆสุสานไหม
อืมไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่อะ
ไม่ถึงกับสุสานหรอกแต่คือว่ามันเป็นศูนย์จุดศูนย์รวมผีอะเอาใช้คำนี้ดีกว่า
อ่านึกว่าใกล้ ถ้าใกล้ถ้าคนกลางสุสานหรือคน บางเขาเอาสุสานมาซื้อที่สุสานไงมาสร้างบ้านก็มี
นี่
ก่อน
แต่สำหรับผมกลับมองต่างนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปูน ปูนฉาบแล้วเขาปูนเพราะว่าลักษณะนี้มันจะเป็นปูนสมัยใหม่ที่เขาฉาบนะครับ เป็นปูนแล้วปาดปาดปาด
ใช่อันนี้เป็นเรื่องของศิลปะด้วยแหละ
พอมันตกสะเก็ดหรือว่า ใช่ครับ เพราะว่าลักษณะอาการของวิญญาณเนี่ยมันจะไม่มาลักษณะที่มาเกาะผนึกติดอย่างเงี้ยนะครับมันไม่น่าจะใช่
ภาพนี้เห็นอะไรไหมภาพนี้
หรือว่าอย่างที่ผมว่า
ภาพนี้เห็นหน้าใหญ่ค่ะกำลังหลับตาลอยอยู่ข้างบน
อันนี้เราผมรายการผมเป็นเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับผม ก็เรามองให้เป็นผีไงเพราะเราเล่าเรื่องผีใช่ไหม
ดูหน้าชัดมาก
<laughs>
แต่ว่าถ้าเกิดมองว่า
ใช่ใช่ใช่
เป็นวิเคราะห์ทางผีจริงๆน้องสยามก็จะบอกว่า
หน้าใหญ่
วิญญาณเป็นเหมือนสสารพลังงานใช่ไหมครับไม่มีสสาร สสารแปลว่าอะไร
ใช่ครับ
ลืมแล้วเดี๋ยวผมหาความหมายของความว่าสสาร
พลังงานประเภทหนึ่งครับ
เป็นพลังงานอย่างหนึ่งเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่
เดี๋ยวดูว่าสสารคืออะไร สสารคือสิ่งที่มีมวลสารต้องการที่อยู่และสัมผัสได้อาจประกอบด้วยสารเดียวกันหรือหลายสารได้อ๋อเรียนวิทยาศาสตร์กำลังฟื้นความรู้มา ผมเรียนม.1 ถึงม.6 นั้นวิญญาณไม่ใช่สสารใช่ไหม เพราะมันไม่มีมวลสาร มันเป็นจิต วิญญาณสัมผัสแต่ต้อง
เป็นพลังงานคือพลังงานพี่เป็นพลังงาน
ภาพเนี้ยเห็น
โอ้โห ตายแล้วนะหน้า
ภาพเนี้ยเห็นอะไรไหมเห็นเยอะไหมถามทีละคน คุณชัยเห็นอะไรในภาพนี้เยอะหรือน้อย
เห็นค่ะ
มีผู้หญิงสวยอะ
ครับ
มีผู้หญิงสองคนและอีกคนสวยอ่ะ
เห็น เห็น เห็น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 เป็นผู้หญิงอ่ะสองคนกัน
ผู้หญิงสองคนคู่อ่ะ
ใช่
แต่ผู้หญิงตรงกลางสวยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่จริงจริงเห็นเป็นผู้หญิงจริง
สวยมาก แล้วเนี่ยเห็นรองเท้าด้วยชุดยาวๆแล้วก็
คนคน
มือกอดไขว้แขนน่ะ
คน คน
เนี่ย
เปิดประมูลนะครับ
แล้วมีผม
เหมือนใส่
กำแพงนี้เปิด
มีหน้ามี
หน้ากาก
ประมูลนะครับผม
ตา
เหมือนใส่หน้ากาก
สวยอะผู้หญิงคนนี้สวย
ใครต้องการนะครับผมจะได้ไปซื้อบ้านใหม่นะครับผม
คนริมไม่สวยเท่าไหร่คนเนี้ยสวย สองคนอะ
<laughs> บ้านผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับใครให้ราคาดีเดี๋ยวผมปล่อยนะครับผม
เป็นผู้หญิงหุ่นดีด้วยไหม
ใช่ผู้หญิงคนดีสองคนตาย
เป็นผู้หญิงยืนแบบหุ่นดีๆด้วยนะแล้วคือแบบมี
หุ่นดีสองคนน่ะถูกไหม
ใช่สวยอ่ะเนี่ย
ใช่อีกคนมวยผมว่ามีรองเท้าแล้วก็
น้องยูริ น้องยูริเห็นอะไรไหมน้องยูริ
เนี่ยแต่งตัวดีมากเลย
ไม่เห็นค่ะ
สวยมากเลยอะ
เราดูเพื่อความบันเทิงมา
เนี่ยแคปไว้แล้วเดี๋ยวถ้าวาดได้จะวาดให้ดูเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดภาพต่อไป
แล้วมี เหมือนมีเด็กมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อะไรนะ
ข้างบน
หืม
เหมือนมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ข้างบนพี่
ยอด
ข้างบนกับผู้หญิงสองคนนี้
อ๋อผู้หญิงข้างบนสองคนนี้อีกเหรอ
ถ้าเกิด ใช่ ใช่ใช่ถ้ากับ
แต่เนี่ยเห็นสองคนชัดเจนอ่ะ
สองคนยืนคู่อะนะ
ไม่ถ้ากลับหัวโทรศัพท์อ่ะ
สองคนยืนคู่ชัดเจนแต่คนกอดอกนี่สวยมาก มวยผม
ไม่ถ้าคนเราถ้ากลับหัวโทรศัพท์เป็นแนวนอนอ่ะจะเห็นเลย
คุณชัยเขามองแนวนอนแนว
อ๋อแนวนอนใช่ไหม
ใช่ใช่เรากลับ
ตั้งแนวหมุนแนวเอียงเขามองหลายมุมครับผม
อ๋อใช่ใช่ข้างบนอ่ะโอ๊ยขนลุกอันนั้นอ่ะ
ข้างบนก็เป็นอีกหน้าใหญ่เบ้อเร่อ
หน้าใหญ่เบ้อเร่อเลยตาโบอันนั้นน่ะไม่สวย
ใช่เออ
เป็นผู้หญิงเหมือนกันหน้าใหญ่ใช่เห็นแล้ว
เหมือนกับนอนหงายนอน
มันนอนหงายอยู่ข้างบนผู้หญิงสองคนเนี่ยใช่ใช่
ใช่ ใช่
อ่า
เป็นหน้าใหญ่มาก
นอนหงายแล้วก็
เดี๋ยวจะเปิดภาพ
หน้า
ผมแบบ
ต่อไป
หงายนอน
กระเซิง
ให้ดู
ลอยอยู่ข้างบน
ผมเซิงกระเซิง
<laughs> คุณก็แย่เหมือนตายเลยเห็นมัน
ผมกระเซิงกระเซิงอ่ะ
ใช่
นี่คือสิ่งที่ผมเห็น
โอ้สุดเลยเห็นไหมล่ะ
นี่เลยอีตรงที่วาดเนี่ยเนี่ยผู้หญิงตรงเนี้ยคุณกระจาเนี่ยผู้หญิงสวย
นับดูแล้วกันว่ามีกี่หน้า
คู่กันใช่
สองคนคู่
เป็นเลอร์เลย
เนี่ยเห็นเหมือนกันแล้วก็มีนั่นหน้าใหญ่เลย
เพราะว่าผมมีหัว
นั่นแหละข้างบนอ่ะเป็นผมกระเซิง
หน้าหงาย
ศิลปะผมชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วผมก็เลยมองเป็น ถ้าจะบอกเป็นหน้าผีหน้าคนนี้ผมเห็นเต็มเลย เดี๋ยวขยายให้ดูในแต่ละจุด
เขาก็อยู่ตรงข้างฝานั่น
อยู่ตรงห้องฝาแหละ
เห็นไหม
เออแต่เนี่ยยิ่งขยายยิ่งสวยอ่ะยิ่งชัดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมจะบอกว่า
ใช่ยิ่งขยายยิ่งชัดเนี่ย
ถ้าเกิดมีวิญญาณหรือผีอยู่ในกำแพงจริงๆ คืนนี้ขอให้ไปหาน้องสยามนะครับ พอน้องสยามบอกว่าไม่มีอะไรครับพี่มันเป็นศิลปะครับศิลปะ เป็นผงปูน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ใช่ศิลปะแต่มีวิญญาณให้ไปหาน้องสยามหน่อยนะครับ
อืม น้องสยามตรงที่รูปติดน้องสยามอ่ะเป็นตา
มาเลยครับ
โอ้โหเป็นตาแบบ อะดูดีตรงเป็นพอดีนะติดตึงตึงรูป ตึงขอบรูปเลยอ่ะ
อ๋อเห็นอยู่
นะเออลูกตา
เห็น
หน้า
แต่ตรงที่บอกเป็นผู้หญิงสองคนตัวยาวๆอ่ะ
เอาเห็นอยู่ตาโบเลย ไอ้วงวง
ก็จะมีหน้าแทรกอยู่ด้วย โอ้ยมีหลายหน้าอันนี้ถ้ามองเป็นศิลปะนี่ก็คือศิลปะนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆผมจัดทัวร์ป่าช้าดีกว่า <laughs> อันนี้จัดทัวร์ป่าช้า
<laughs>
ใช่ประมาณนั้นเลย
กันดีกว่า
จะตั้งชื่อว่าไงศูนย์รวมวิญญาณดีไหม
ซึ่งผมชอบมากเลย
อ่า
<laughs> ใช่
จัดทัวร์ป่าช้าดีกว่า
ศูนย์รวมวิญญาณ
ตัวภาษา
ศูนย์